สวัสดีครับกิติครับวันนี้กิติอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ครับของสุวรรณค้าไม้ครับอยู่ในโครงการของน้องน้ำผึ้งฮะบ้านข้างหลังที่อยู่ข้างหลังผมกิติเนี่ยก็คือบ้านทรงจะเรียกว่าทรงจั่วซ้อนหน้าหลังก็ได้นะครับท่านผู้ชมขนาดหน้ากว้าง สามเมตรลึกเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับเป็นบ้านโครงสร้างไม้เต็งตัวเรือนบ้านไม้เนื้อแข็งความสูงอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเซนนะครับสูงต่ำอันนี้คุยกันได้นะครับบ้านนี้เหมาะเลยทำรีสอร์ทวางหัวไร่ปลายนาเป็นกุฏิพระหรือซื้อถวายขวากแม่ชีอ้าวถวายพูดผิดพูดไปโอเคเอาไปนะบ้านหลังนี้ เอาไปวางหัวไร่ปลายนาหรือวางในสวนนะสุดยอดเลยโดยเฉพาะทำรีสอร์ทตอบโจทย์ลูกค้าหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำด้วยเดี๋ยวไปดูด้านในครับ ครับนี่คือบ้านทรง เรียกว่าจั่วซ้อนหน้าหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเรียกบางคนเรียกมุกอ่ะเออ ช่างถามบางทีช่างบอกมุกมุกซ้อน จั่วซ้อนหน้าหลังแล้วกันหลังคาหลบข้างหน้าคล้ายๆมาลีลา มุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่ทาสีออก เข้มๆออกสีแดงๆเข้มๆนิดๆนะไม่ถึงกับจัดนะครับมีหนึ่งระเบียงด้านหน้าหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตร มีห้องนอนสามเมตรคูณสี่เมตร อ่ามีห้องน้ำ ห้องน้ำก็หนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรแล้วก็พื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำด้วย นี่คือด้านข้างนะ นะหน้ากว้างสามลึก เจ็ดเมตรห้าสิบ นี่คือช่วงด้านหลัง ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการห้องน้ำเลยครับท่านผู้ชม มันเทเอียงมาข้างหลังนี่คล้ายๆกับโมเดิร์นเนาะ กว่าบ้านเนี่ยตีแบบ แนวนอนอ่ะ ก็ก็เรียกว่า บังใบอ่ะแนวนอนก้าวลิ่ม เสานี่ อยู่ ที่เสาหน้าหก สูงนี่อยู่ที่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนแต่ว่าสามารถหนุนหนุนให้สูงให้ต่ำได้ วันนี้ThaiTime Channel กิติเอามาฝากเพื่อนๆเป็นทางเลือกในการซื้อ บ้านสักหลังหนึ่งโครงการสุวรรณค้าไม้ในจังหวัดนครสวรรค์ อีกวันหนึ่งที่มาอยู่ในโครงการบ้านน็อคดาวน์เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงกิตินะครับกิติอยู่คนเดียวครับ ถ่ายบ้านอยู่คนเดียวเอามาฝากเพื่อนๆไม่มีเป็นไม่เป็นแหล่งมั่วสุมนะฮะ ไม่ถ่ายก็ไม่ได้ฮะทำหากินนะโอเคครับขึ้นทางด้านซ้ายครับสามขั้นบันไดความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบ หนึ่งเมตรสิบเซน นะ แล้วก็ตรงระเบียงก็คือกว้างสามเมตรลึกอ่าเมตรห้าสิบนะครับพนักพิงด้านหน้าหนึ่งตัวสามเมตรด้านข้างอีกเมตรห้าสิบ กว้างเพดานกว้างเพดานก็ตีแบบแนวเรียบอย่างนี้นะ ลูกเล่นก็เป็นหลุมคล้ายๆท้องเรือตีแบบ เข้าบังใบนี่คือตรงหน้าห้องนะหน้าห้องของตัวบ้านหลังนี้นะครับ ประตูทางเข้าบ้านน่ะเป็นประตูแบบสไลด์นะสไลด์นี่ฮะ เป็นประตูสไลด์นะครับนี่สไลด์ ตอนนี้เข้ามาในห้องครับ เปิดประตูเข้ามาในห้องแล้ว อ่าพื้นนี่ยังไม่ได้ขัด แล้วก็ยังไม่ได้ลงสี แต่ว่าทำได้ไว้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าตรงหน้าต่างกระจกยังไม่ใส่โดยเฉพาะหน้าต่างซ้ายขวานะสามช่องระบานนะลักษณะการทำของน้องน้ำผึ้งนะบ้านหลังนี้เหมาะมากเลยครับทำรีสอร์ทก็ได้ทำบ้านอยู่ที่อยู่อาศัยก็ได้เป็นบ้านขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะขนาดสามเมตรคูณเจ็ดเมตรห้าสิบฝ้าเพดานตีแบบลูกเล่นเยอะแยะเลยครับฝีมือการทำนะห้อยสายไฟไว้ใส่ไฟดาวไลน์สี่มุมสี่ดวง นะครับวิธีการทำไม่ยากครับก็คุยกับน้องน้ำผึ้งนะฮะรายละเอียดจะเอายังไงมีประตูสไลด์เข้ามาข้างในครับเป็น ก็เรียกว่าพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรอ่า ยี่สิบผมพูดผิดตอนหัวคลิปครับหนึ่งเมตรยี่สิบคูณสองเมตรนะครับมีของเกะกะวางเพราะช่างเขาทำคาไว้นิดหนึ่งอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเก็บอุปกรณ์อยู่ข้างในก็เป็นห้องน้ำนะนี่คือห้องน้ำนะ ห้องน้ำนี่ขนาดหนึ่งเมตร ก็เท่ากันแล้วหนึ่งเมตรห้าสิบดีกว่านะเดี๋ยวคาดเคลื่อนอีกหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับมีช่องระบายอากาศเรียบร้อยเลยฮะฝ้าเพดานก็ตีแบบแนวเรียบอย่างที่เห็นนะแล้วก็ปูสมาร์ทบอร์ดไว้หนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับเดี๋ยวไปสรุปด้านนอกเป็นไงครับเพื่อนๆบ้านทรงจั่วซ้อนหน้าหลังของน้องน้ำผึ้งนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยขนาดหน้าบ้านหลังนี้กว้างสามเมตรลึกเจ็ดเมตรห้าสิบ แบ่งเป็นระเบียงหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตรแบ่งเป็นห้องนอนสามเมตรคูณสี่เมตรแบ่งเป็นห้องน้ำหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรแล้วก็แบ่งเป็น พื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตร แล้วอย่าลืมดูแล้วก็ช่วยกดติดตามให้กิติด้วยนะครับจะหาแบบบ้านมาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้อยู่ในโครงการสุวรรณค้าไม้อ่ะเพื่อนๆที่ชอบบ้านแนวแนวเนี้ย ของน้องน้ำผึ้งเนี่ยก็โทรมาก็อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กิติด้วยนะครับ แล้วจะหาแบบบ้านมาฝากเป็นทางเลือกเสียงอาจจะดังรำคาญนิดนึง เพราะว่ามันอยู่ติดถนนใหญ่อะ การถ่ายทำสงบเงียบมันเป็นไปไม่ได้ ก็ขอบคุณมากครับที่กดติดตามวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับยกมือไหว้ไม่ได้อีกมือจับกล้องไว้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับสวัสดีครับ